ชามมา
เอาได้ยัง
เออได้แล้ว
เอาไปหาเจ้าแดง
โอ้ กะสิแซ่บอยู่ดอกพี่นางโอ้ยหมูตั้มให้แดกแล้วเอ้า
นี่เขาตั้มให้เด็ก
จบเลย แล้วให้ได้มันนี่ให้สิขายคอยกลับคืน
เอา แดกให้มันไล่ๆนี่ มันจะสิเสบท้องเสบท้องแล้วมันเป็นเสบส้มตำ
ซองบ่ซองต้อง ต้องต้องบ่ เห็นบ่
ว้าหน้ากระดำคือลือ เห็นมันขาวๆนี่ก็ได้
เห็นได้ไหมเห็นบ่
มันดำเอาขาวๆได้ล่ะ เอามันขาวๆ
คนดำยายข้าว่ามันเสียว่า
เอาเฮ็ดให้มันเสบๆหน่อยติ
มันคือบ่เสียคือ ให้เสื้องามแน่ งามไม่ได้คนงามแม่งาม บ่เสียว่าไปกันชูตอนนั้น จะจะบายไม่น่าก็จะ
แซ่บบ่พี่น้อง
ครับ
แซ่บก็กินเลยล่ะ
ต้องเรื่องบัวพี่น้องเดี๋ยวคือ
บ่ได้ถึงมันคน
คือเราถามเนาะ
ถึงแล้ว เหตุการณ์
อืม
ใช่คือ
สบายดีพี่น้องเบิ่งเด้อเขาสิกินให้เบิ่งเด้อ
เออ
แซ่บแห้งเลย บ่ได้แซ่บตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บท้องคอยกับแซ่บปากเดี๋ยวนี้
ออกหอนหมด
คัก คักอยู่บ่
อืม
มาเด้อมาเด้อ
มันมาตำหุงแล้ว กินอันนี้ต่อ
จะมันได้จากนาทีเลย
อืม
เอาจนมันเต็มหมดเลยฮะเก็บแล้วไหม
จับมาสิ
ก็ว่าวแน่แหละ
พี่น้องเอ้ย แซ่บ ขึ้นมาลง
ก็ว่าวให้มันละลายให้มันไหลไปเลย
โอ้จักสิบ่าวไม่ยัง
อันนี้
เออแค่โมกินเฉย
อันนี้หึ่งหึ่ง น้องเอ้ยแซ่บ
ๆซ้อนกันในคลิปแล้วก่อน
คุณจะบอก คุณ ปิดเลยนะ
เอามา
เออบ่าว
เดี๋ยว
อืม
จักซื้อสองจักซื้อสองยังเขาก็ไปจักเสียสิบาท
บ่ต้องฟังเนี่ยฟังเลยอืม
มาเด้อพี่น้อง มากินส้มตำกับพอเด้อ
อืม
อันนี้คือคนดังอันนี้คือคนดังอันนี้คนบดังพี่น้อง นี่คนบดัง
อืม
คนบดังอยู่นี่
กูจะ